เปรตพระไม่สำรวมอินทรีย์ ปล่อยราคะนำพา มองเพศตรงข้ามด้วยจิตไม่บริสุทธิ์ คิดอธิกรณ์ในจิตจนกลายเป็นเจตนาลามก เรื่องจริงของเปรตพระผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ ปล่อยให้ราคะนำพา ปรากฏชัดในคัมภีร์เปรตวัตถุปาฐะ และคำอธิบายในอรรถกถา ด้วยตัวอย่างอันโด่งดัง ที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาแสดง เป็นอุทาหรณ์แก่ภิกษุสงฆ์เพื่อเตือนถึงผลกรรมร้ายแรงที่เกิดจากจิตฟุ้งซ่านไปในกาม แม้ในเพศสมณะ หนึ่งในกรณีที่ชัดเจนที่สุด คือเรื่องของคันทัพพระเปรต เปรตรูปงามผู้เคยเป็นพระ แต่จิตใจเต็มไปด้วยราคะ ในอดีตกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา แต่ไม่สำรวมอินทรีย์ คือไม่ระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อเห็นหญิงสาวหรือได้ยินเสียงไพเราะ ก็ปล่อยจิตใจให้จมไปในความกำหนัด พิจารณาอวัยวะภายนอกด้วยราคะ พร่ำเพ้อคิดปรุงแต่งในใจบ่อยครั้ง แม้ไม่ได้กระทำผิดทางกายโดยตรง แต่ใจกลับตกอยู่ในอำนาจของกิเลสราคะอย่างหนัก และไม่พยายามขัดเกลาจนติดเป็นนิสัย ผลของกรรมที่ได้รับเมื่อสิ้นชีวิตลง กรรมแห่งราคะที่เกิดจากจิตไม่สำรวมในขณะครองสมณเพศ ส่งผลให้เขาไปเกิดเป็นคันทัพพระเปรต หรือเปรตรูปงามที่มีกลิ่นหอมฟุ้งคล้ายเทวดา แต่ต้องทนทุกข์ทรมานตลอดเวลา ลักษณะของคันทัพพระเปรต รูปร่างงดงามดุจเทวดา ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ร่างกายมีกลิ่นหอมดั่งดอกไม้หอม มีหญิงเปรตอื่นรุมล้อม ปรารถนาจะสมสู่ แต่ทุกครั้งที่เขาใกล้กัน ร่างทั้งสองจะลุกเป็นไฟ ทุกข์ทรมานจากไฟราคะที่ตนเคยหมกมุ่นโดยไม่เคยสงบ พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง เพื่อเตือนสติว่า แม้เพียงคิดปรุงแต่งในใจ หากไม่สำรวมก็อาจพาให้ตกต่ำได้ ข้อคิดสำคัญ หนึ่ง สมณเพศ คือเพศแห่งการฝึกจิต ไม่ใช่เครื่องป้องกันกิเลสโดยตัวเอง หากใจไม่ฝึกยิ่งเป็นพระกรรมยิ่งแรง สอง การไม่ละราคะในใจ คือการเติมไฟให้ตัวเองเผาในภพหน้า สาม ภิกษุที่ไม่สำรวมอินทรีย์ย่อมสะสมราคะมากกว่าคฤหัสถ์ เพราะชีวิตอยู่ท่ามกลางการสงบ แต่ใจยังส่ายจึงเป็นผู้ไม่รู้บุญคุณแห่งผ้าเหลือง คันทัพพระเปรตเป็นเปรตผู้เคยเป็นพระ แต่ไม่สำรวมกาย วาจา ใจ ปล่อยให้ราคะชักนำ จึงส่งผลให้เขาทนทุกข์จากกิเลสที่เคยบ่มไว้เอง แม้จะมีรูปดังเทวดา แต่กลับไม่มีวันได้สัมผัสความสุขทางกายแม้แต่น้อย